ครับนี่แปลงนี้เป็นแปลงที่ผมยังไม่ได้ปล่อยวัวเข้ามานะครับ เพราะผมยังจัดการได้ไม่ทัน ผมเลยยังต้องใช้รถแทรกเตอร์นะครับใช้ slasher มาตัดหญ้าครับนะครับ ที่วันนี้ผมจะมาให้ดูคือว่า นี่ สำหรับคนที่ต้องจ้างรถไถนะครับ กับ เลี้ยงวัวไปเลย สภาพสวนครับจะต่างกันยังไงครับ ผมเอามาให้ดู ก็จะมีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับเฉพาะละแวกบ้านผมครับ ที่เขายัง ไม่เชื่อในการทำปศุสัตว์ครับ นี่ดูครับ ดูหญ้าครับเห็นไหมครับนี่รอยโดนตัด ผมให้ดูเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวัวกับรถแทรกเตอร์ นี่ครับดู เห็นไหมครับ มันจะต่างกันตรงไหนครับ นี่ครับ ตรงนี้ ข้างๆนี่ครับ แทรกเตอร์เข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะ เหยียบ นี่ครับน้ำปาล์มเดี๋ยวยางจะรั่ว ที่ติดลมยังลงไม่ได้ครับอันนี้รถแทรกเตอร์กับวัวก็พอกันครับเดี๋ยววัวติดแทรกเตอร์ก็ติด นะครับนี่ให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบว่าวัวกินกับ แทรกเตอร์กินอะไรดีกว่ากันครับ ครับ เปรียบเทียบกันนะครับนี่ดูวัวกินครับ นะครับ กินหมด เห็นไหมครับนี่ ไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าสบายบาครับ มันอยากกินตรงไหนมันก็กินครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในครับว่ามันเป็นยังไง ที่ว่าแบบที่มันหญ้ายาวเยอะตรงนี้มันล่มสักหน่อยหญ้ามันจะไม่ค่อยมี นี่ดูครับ ดูครับสภาพที่แบบที่วัวกินนะครับ มันก็จะดูเหมือนหญ้ายาวแต่จริงๆพอเราเดินเข้ามาครับ ถ้าเรามองมาจากนี้หญ้ามันยาวครับแต่จริงๆมันจะซอยเป็นจุดจุดจุดครับ จุดที่มันอยากกินมันชอบมันอยากกินตรงไหนใช่ไหมครับแล้วทีนี้ พอเรามาเดินทำงานใช่ไหมครับเราผมเหมือนผมตัดปาล์มเก็บปาล์มอะไรนี้มันก็ไม่รกครับ แล้ว เราก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องจ้างแทรกเตอร์แต่ มาตัดหญ้าครับแต่นี่ผมขับเองของผม ผมไม่ดูเปรียบเทียบกันเฉยๆนะครับไม่ได้ว่าอะไรดีกว่าอะไรแล้วแต่จะคิดครับ ผมเอาของผมมาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับ เพราะผมก็ยังต้องทำทั้งสองแบบนะครับแบบ ที่ใช้แทรกเตอร์ ของตัวเอง แล้วก็ แปลงนี้ ปล่อยวัว ผมทำทั้งสองแบบผมก็เห็นความแตกต่างที่มันชัดเจนครับ วัวมีขี้ครับ แทรกเตอร์มีแต่หญ้าที่เราตัดให้ครับประโยชน์ ยังไงก็สู้ขี้วัวไม่ได้ครับ ผมได้บอกว่าเอ้ยมึงเลี้ยงวัวนี่หว่ามึงก็ว่าวัวดีกว่าไม่ใช่ครับผมมีทั้งสองอย่างครับ ผมเป็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนครับ ถ้าผมจ้างแทรกเตอร์ปีละ200 ชั่วโมง ผมเคย จับนะครับผมใช้ปีหนึ่งราวๆ200 ชั่วโมง200 ชั่วโมงชั่วโมงละ500 600ก็แสนหนึ่งแล้วครับ รถไถว่างบ้างไม่ว่างบ้าง แต่นี่ของผมรถไถเองใช่ไหมครับ ทีนี้100,000ซื้อวัวไม่ดีกว่าแล้วครับ ขี้ก็ได้ ขี้ไปเลี้ยงไส้เดือนก็ได้ครับ ผมก็มีไส้เดือนเลี้ยงอยู่นิดนึงแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปลงมาดีครับ นี่ครับอยู่เพื่อนนี้ ดูครับ วันๆไม่ต้องการอะไรครับกินแล้วก็นอน แล้วก็ออกมากิน นี่เฉพาะถ้าเทียบกันเรื่องตัดหญ้านะครับเรื่องมันกินหญ้า เทียบกับรถแทรกเตอร์ตัดหญ้านะครับ ยังไม่เทียบว่า มันให้ลูกอีกนะครับ ถ้ามันให้ลูกก็เป็นอีกเรื่องนึงครับ แปลงนี้ของผมมัน800กว่าต้นครับ เฉพาะแปลงที่ผมปล่อยนี่ก็ถ้าผมซื้อขี้ไก่ แกบขี้ไก่เนื้อครับ มันก็จะตกอยู่ราวๆถ้าผมใส่ต้นละกระสอบก็กระสอบละ30ก็20,000กว่าบาท วัวพวกนี้ผมคิดค่าอาหาร เฉลี่ยครับหยับๆปีละ ก็20,000กว่าบาท ผมว่ามันขี้แล้วผมเอามาเป็นค่าอาหารให้มันดีกว่าครับได้ขายลูกมันด้วย มันก็กินไปเรื่อยครับตรงไหนยามันลุยตรงนั้นครับ ครับ มีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้ครับเดี๋ยว ผมจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ถามครับมันถามตอบสะดวกกว่าในนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยววันไหนผมจะทำคลิป คำนวณว่าแม่วัวในแต่ละปีเรามีค่าวิตามิน ค่ายาถ่ายพยาธินะครับแล้วก็ ค่ายา ถ่ายพยาธิเม็ดเลือดผมทำปีละครั้งเป็นโปรแกรมเดี๋ยวผมก็จะ ลองวางดูให้เป็นตัวอย่างครับว่า ไอเนี่ยพยาธิเม็ดเลือดอะที่กลัวกันมาก ที่คนเลี้ยงวัวเขากลัวกันนะครับ เรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ3อย่างนี้ครับค่าอาหารอะไรด้วย ค่าจิปาถะเดี๋ยวผมจะลองคำนวณดู ที่น้ำหนักแม่วัวประมาณ450กิโลกรัมครับ ว่าแม่วัวไซส์กลางๆเนี่ย450กิโลกรัม ต่อปีนึงอะเราจะ ใช้เงินกับมันนะครับตกที่เท่าไหร่ครับ เฉพาะ ที่ผมบอกไปนะครับไม่ ได้รวมค่าอย่างอื่นแบบค่าทั่วไปที่เราต้องจ่ายกับมันครับ ครับขอบคุณครับ